ค่ะวันนี้มาพบกับดียนานะคะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด เอลิส สาขารัตนาธิเบศร์นะคะ วันนี้ดียนาจะมารีวิวรถ Next Gen นะคะ รุ่น XLT ดี บี แอล หก Speed เครื่อง สองพัน ค่ะ ตัวนี้จะใส่ชุดแต่งมาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะคะว่าเราใส่ชุดแต่งอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟด้วยค่ะ สาม จุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้ความสวยงามค่ะขอบด้วยสีแดงค่ะ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกค่ะลูกค้า ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ใส่ข้อไฟหน้าไปด้วย พร้อมกับตัวหนังสือสีแดง ให้ความดุดันเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะคะ มาถึงซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเราใส่หมุด หก นิ้วเข้ามาด้วยนะคะ ล้อและก็แม็กยางนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ สเปคยางนะคะจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดุดันเลยใช่ไหมคะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันอีกนะคะ ตัวนี้นะคะเรียนะชอบมากเลย มันให้ความสปอร์ตและหรูหรามากเลยนะคะรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะตัดที่สีโครเมียมค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะมีพร้อมมากับกระจกด้านข้างแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกค่ะ เสริมหล่อเข้าไปอีกเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ เราก็จะใส่ติดสติกเกอร์ Next Gen ค่ะ ตัวอักษร Next Gen ด้านนี้เลยนะคะ สีเทาค่ะสติกเกอร์ ยังไม่พอนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างเราก็ยังใส่เข้ามาอีกค่ะ เป็น Ranger ค่ะ มีลวดลายสวยงามเลยนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะเป็นข้อไฟท้ายค่ะ ใส่พร้อมข้างหน้าและข้างหลังเพื่อให้ความ smooth หล่อเท่เข้าไปนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้กล้องมองหลังของรุ่น XLT นะคะ มีมาให้แล้วค่ะลูกค้า ฟอร์ดเอาใจผู้บริโภคนะคะ ติดเพิ่มเติมเข้ามาให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรุ่นนี้เสริมหล่อเลยใช่ไหมคะ เสริมหล่อแล้วก็เอาใจลูกค้าทุกคนเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถรุ่นนี้ หรือว่าอยากจะปรึกษาไฟแนนซ์นะคะ ดูโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ติดต่อของทางเราเข้ามาเลยนะคะ มีทีมงานคุณภาพดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ยังไงฝากติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ดีนะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ